อ่ะโอเคนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนได้เวลาเรียนแล้วนะลูกนะคนที่เข้ามาทีหลังเปิดกล้องเลยนะลูกนะ เปิดกล้องเลยค่ะ อ่ะภัทรศาสตร์มาอีกคนนึงภัทรศาสตร์ เปิดกล้องมาหน้าตาหล่อเหลา เยาวลักษณ์ยังไม่เปิดกล้องให้ครูเลยอ่ะ อ่ะไปเรียนกันเลยนะลูกนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ เราเรียนเรื่องของการคัดลายมือมาแล้ว แล้วก็ทดสอบหลังเรียนเรียบร้อยแล้ว มีคนได้เก้ามีคนได้สิบมีคนได้แปดมีคนได้เจ็ดหลายหลายเลย ต้องได้เจ็ดขึ้นไปถึงจะผ่านนะ เมื่อวานนะ ใครที่ได้เจ็ดขึ้นไปคือผ่านหมดเลยทุกคนนะคะ ส่วนคนที่ได้หก
ผมก็ได้เจ็ด
ได้ห้าได้สี่นี่คือ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะผ่านกันหมดอะนะคะ ส่วนใหญ่จะผ่าน อ่าเดี๋ยววันนี้ไปดูเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ เรื่องอะไร
การเขียนย่อความ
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 ย่อความ
ย่อ
การเขียนย่อความหมายถึงอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นักเรียนนะคะคำว่าย่อเนี่ยคำว่าย่อเนี่ยย่อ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 เมื่อกี้คุณครูพูดกับสรวิทย์อยู่ เนี่ยคำว่าย่อเนี่ย ย่อหมายถึงอะไร ใครสามารถอธิบายได้บ้างคำว่าย่อหมายถึงอะไร
ย่อให้มัน
ก็แบบไม่ให้
เขียน
ถูก
เขียนเยอะอะให้ย่อให้ย่อ
ให้น้อยลง
ถ้าเรามีบรรทัด
เขียน
บรรทัดน้อยเราก็ย่อความย่อย่
การเขียนแบบน้อยลง
เอ
อข้อความที่เรา
ย่อ
อใช่
จะเขียนครูให้ไม่ไอ้นี่
ให้น้อยลง
การทำให้มันย่อให้มันน้อยลงแค่นั้นเอง อย่างเช่นเรื่องนิทานมันยาวๆอย่างเงี้ยแล้วก็ย่อให้มันเล็กลงให้มันน้อยลงนะคะ แค่นั้นเองนะคะแสดงว่ามีคนเข้าใจถูกต้องอ่ะไปดูความหมายของมัน ความหมายของการย่อความก็คือการเก็บใจความสำคัญของเรื่อง นะคะ การเก็บใจความของเรื่อง และเรียบเรียงขึ้นมาใหม่ด้วยสำนวนของเราเองเป็นภาษาพูดอ่ะลูกนะคะให้มันมีความสละสลวยนะคะรัดกุม
ทำอะไร
และมีความใจความสำคัญที่ถูกต้องครบสมบูรณ์ ในข้อความนั้นที่เรียนย่อมันต้องมีคำว่าใคร นะคะมีความใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่และผลเป็นอย่างไรในเรื่องที่เราอ่านอาจจะเป็นการย่อข่าวย่อนิทานย่อบทความอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องมีนะคะต้องมีว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และผลเป็นอย่างไรอย่างเช่นนักเรียนอ่า เอานิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าใช่ไหมเขาถามว่าใครอ่านั่นก็อธิบายดิ อ่ามีกระต่ายกับเต่าเนี่ยอ่ะก็คือรู้แล้วเป็นกระต่ายกับเต่าทำอะไรอยู่ แข่งกันวิ่งเล่นอะไรเงี้ยคือคือเอาข้อความแค่นี้มามาแต่งเป็นเรื่องให้มันยอดให้มันสั้นลงแค่นั้นเอง นะคะจำไม่ดีนะว่าต้องมีคำว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และผลเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะมีคำถามตอนท้ายนะเลือกแผ่นป้ายนะจำไม่ดีๆนะ อ่านักเรียนมาดูหลักการย่อความ หลักการย่อความมีอะไรบ้าง หนึ่งคือต้องอ่านเรื่องก่อนนะคะหนึ่งนักเรียนต้องอ่านเรื่องก่อนให้เข้าใจก่อนอ่านเรื่องแต่ต้นจนจบนะคะอ่านเรื่องให้จบก่อน แล้วก็นำมาจับใจความสำคัญไม่ใช่ว่านักเรียนอ่านหมดปั๊บนักเรียนเอามาเขียนหมดทั้งอันเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องในตามหลักของการย่อความนะอ่านเรื่องให้จบแล้วก็จับใจความสำคัญให้ได้ว่ามันเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และผลเป็นอย่างไร แล้วก็ใช้สำนวนของเราเองนะคะ ใช้สำนวนของสำนวนการพูดอะคำพูดของเราเองของคนที่ที่ย่อนะคะแล้วก็เปลี่ยนคำสรรพนามนะคะสรรพนามหมายถึงอะไรฉันเขาเธออะไรเงี้ยนะคะมันอะไรเงี้ยเป็นเป็นคำพูดของเราเอง นะคะข้อความที่ย่อนะคะไม่มีเครื่องหมายอัญญประกาศอันอัญญประกาศเป็นยังไง ใครสามารถอธิบายครูได้อัญญประกาศเป็นยังไง เครื่องหมายอัญญอัญญประกาศเป็นยังไง
วงเล็บครับ
อ่าก็คือเครื่องหมายคำพูดนั่นเองเครื่องหมายวงเล็บนะคะใครตอบเมื่อกี้ใครตอบ
พาราดอนครับค่ะ
ใครนะ
พาราดอนค่ะ
พาราดอนเหรออ่ะเดี๋ยวคุณนะขอทำดอกจันพาราดอนไว้ก่อน อ่ะโอเคนะคะขึ้นเนี่ยเครื่องหมายอัญญประกาศ แต่ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะเดี๋ยวคุณครูต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าพาราดอนตอบถูกหรือเปล่าว่าอัญญประกาศเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวคุณครูให้ดูก่อนดีกว่า เผื่อบางคนยังจำไม่ได้ว่าอัญญประกาศเป็นยังไง นะคะ เดี๋ยวคุณครูขอ stop share ไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณครูขอเช็คให้แป๊บหนึ่ง สักครู่ อัญญประกาศเนาะถ้าพาราดอนตอบถูกแสดงว่าพาราดอนเข้าใจ
ครูครับ
ครับผม
ขอเรียกไปปัสสาวะครับ
ใครเอ่ยสรวิทย์เหรอ
ครับ
เมื่อกี้ก็ไม่ฉี่ไม้เสร็จอ่ะไปเร็วๆรีบไปรีบมา เครื่องหมายอัญญประกาศ เดี๋ยวคุณครูแชร์ให้ดู โอเคพาราดอนเก่งมากเข้าใจถูกต้อง ก็คือเป็นเครื่องหมายคำพูดอะลูก มันไม่ใช่เป็นวงเล็บด้วยไม่ใช่เป็นวงเล็บอย่างเดียวนะ มันเป็นแบบนี้ด้วย มันเป็นคล้ายๆอ่าจุดสองจุดอะที่มันเป็น ขั้นๆน่ะลูกเครื่องหมายคำพูดอะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูแชร์ให้ดู อ่ะเดี๋ยวดูนะคุณน่าแชร์ให้ดูนะ จะได้เข้าใจกัน อ่ะเห็นไหม เนี่ยที่เป็นเครื่องหมายอย่างเงี้ย
เห็นค่ะ
อ่าเนี่ยเขาเรียกเครื่องหมายอัญประกาศนะคะ
เห็นครับ เห็นครับ
ไม่ต้อง นะในการย่อความไม่ต้องมีเครื่องหมายอัญประกาศ มันเป็นเครื่องหมายที่อยู่ในคำพูดอะนะคะเป็นสองอันอย่างเงี้ยสองอันอย่างเงี้ยอันนี้โค้งข้างหน้าแล้วก็มีข้อความข้างในอย่างเงี้ย นะคะ โอเคนะ
มันเหมือนคล้ายๆกับเลขเก้า
คล้ายๆเลยนะ
แค่ไม่มีแบบว่า
คล้ายๆนะสรวิทย์
เลขเก้า
เออใช่ใช่คล้ายๆเลขเก้าเลขเลขเก้าไทยเนาะ
แต่ตัดไปแค่ตรง
เลขเก้าอาราบิก
กลางๆ ที่เว
เออมันมีสองตัวติดกันไง อ่ะเดี๋ยวอ่ะมาทวนเรื่องของเครื่องหมายกันหน่อยเพราะว่าบางคนอาจจะลืมลงลืมไปหมดแล้ว นะคะคืนคุณครูไปหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ดู อ่ะโอเคนักเรียนดู อันไหนเครื่องเครื่องหมายอัญประกาศ อันนี้มันไม่มันมี มันมีเยอะเครื่องหมายในภาษาไทยอ่ะมันมีเยอะอ่ะ นะคะมันมีเยอะมากเลยมีมหันตมหัพภาคคือเครื่องหมายจุดจุลภาคเนี่ยยาคาจุลภาคคืออันเดียว อัตภาคมีวงกลมข้างบนแล้วก็อันนี้ข้างล่างนะคะอย่าไปจำมันเลยเดี๋ยวค่อยจำเดี๋ยวค่อยเรียนตอนเราเรียนสัญลักษณ์นะคะ มาเอานี้ก่อนมาเรื่องของการย่อความก่อน อ่าโอเคนะคะ ข้อความต้องไม่มีเครื่องหมายอัญประกาศ นะคะเครื่องหมาย ที่อยู่ในคำพูดนะคะ อ่าต่อไปนักเรียนดูดูตัวอย่างการเขียนย่อความ นะคะตัวอย่างของการเขียนย่อความ อย่างเช่นคุณครู อ่านข้อความในนิทานให้ฟังนะคะ กวางตัวหนึ่งหากินตามชายป่าและเล็มหญ้าเห็นยังคะเล็มหญ้าเหลือบเห็นนายพรานใหญ่ถือไม้เดินด้อมด้อมมาแต่ไกลก็ตกใจโดดหนีรี่เข้าดง พรานสะกดรอยลุกไม่ละลดกวางเห็นมดกวางเห็นหมด ช่องหวังดังประสงค์ ก็หลบเข้าถ้ำเสือดังจำนงอันนี้คล้ายๆเป็นเป็นอ่าเป็นคำกลอนข้อความนะคะเป็นคำที่สัมผัสกันอะไรเงี้ยเสือหมอบลงไม่ให้กวางเห็นตัวปล่อยให้เข้า การเข้าถ้ำกระโจมจับปากงับคอฟัดสะบัดหัว สะบัดหัวก่อนสิ้นใจกวางร้องเสียงระรัวอันตรายย่อมมีทั่วทุกแห่งไปเราหนีคนพ้นแล้วปะเสืออีกสุดเลี่ยงหลีกชีวิตปลิด ตัดไปนะคะเป็นนิทานอีสปนะคะที่เขาแต่งไว้นักเรียนคิดว่าเวลาเรามาย่อความเราย่อความยังไงอ่ะครูถามทีนี้ครูถาม พาน้องไปเอาก่อนไปเดี๋ยวที่ครูดาเลยนะไปลูกไป นะคะทีนี้คุณครูถามนะ เมื่อกี้ครูอ่านให้ฟังแล้วนะจากข้อความนี้ คุณครูขอคนกดหนึ่งคนแรกอ่ะคุณครูยังไม่ถามครูกดคนหนึ่งมาก่อน ขอคนกดหนึ่งคนแรก กดหนึ่งมาคนแรก ตอนนี้คำถามยังไม่ถามก่อนนะ อ่าขอคนกดหนึ่งที่จะอ่าขอคนกดหนึ่งมาคนแรกอ่ะ พรที่วากดมาแล้วคนแรก คนที่สองต่อเลยมุสมินนะเดี๋ยวนะ อ่าจากข้อความนี้ถ้าเกิดเราย่อความมา อันดับแรกเมื่อกี้นะคะ ใคร ใครนิทานเรื่องนี้คือใคร อ่าพรที่วาตอบมา ใคร จากข้อความใคร เรื่องที่ครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้
จากข้อ
จากข้อความที่อ่านเมื่อกี้ที่คุณครูอ่านให้ฟังให้ฟังในนิทานเมื่อกี้เนี่ย ใครใครใคร ข้อความเกี่ยวกับ
นายพรานเหรอครู
มันเกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับอะไร
มันเกี่ยวกับนายพรานล่าสัตว์เหรอ
ใคร ใครใครใคร ตัวละครหลักคือใคร
นายพรานค่ะ
ยังไม่ถูก
ไอ้กวางเหรอ
อ่ะมูสมินต่อมูสมินต่อ ในเรื่องที่เราอ่านทุกวันฟังเมื่อกี้มันเป็นคล้ายๆเป็นกรอนเป็นคำนะแต่ว่ามันจะมี อ่าตัวหลักเลยใครมันจะอยู่ต้นประโยคเลย
กวางครับ
อ่านะคะกวาง กวางนะคะ กวางอ่ะคุณนะทำดอกจันมูสมินก่อนกวางในเรื่องคือกวางอ่าใครก็คือคือกวางนั่นเองทำอะไรอ่าทำอะไรขอคนกดแปดมาค่ะหนึ่งคนที่หนึ่งกดแปดคนที่หนึ่งทำอะไรมันทำอะไร กวางมันทำอะไร กดแปดคนที่หนึ่งมา กวางทำอะไรเนี่ยหลักการย่อความคือต้องรู้ก่อนว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรที่ครูบอกเมื่อกี้อ่ะอ่ะสันติชาติค่ะสันติชาติ
หนีนายพรานครับ
สันติชาติตอบมาลูกใครทำอะไรคะ
นาย หนีนายพรานครับ
ใครหนีนายพราน
กวางครับ
อ่ากวางมันหนีนายนายพรานนั่นเองนะคะใครก็คือกวางกวางตัวหนึ่งนะคะทำอะไรอยู่ก็คือกำลังหนีนายพรานอยู่นะคะอันนี้เราต้องจับใจความสำคัญให้ได้ก่อนใครทำอะไรอ่าที่ไหนขอคนกดสองมาค่ะกดสองมาที่ไหนอ่าสันติชาติทำดอกจันก่อน เลือกแผ่นป้ายเดี๋ยว ใครทำอะไรอ่ะที่ไหนค่ะที่ไหนที่ไหนที่ไหนกดสองคนที่คนที่หนึ่งเนาะ คนที่หนึ่งคนที่สองเมื่อกี้พูดไปลืมแล้ว อ่ะขอคนกดที่หนึ่งก่อนแล้วกันอ่ะธีรพัฒน์ลูกธีรพัฒน์ธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์ปสี่ทับหนึ่ง
กวางหลบเข้าไปในถ้ำครับ
อ่ากวางมันหลบเข้าไปในถ้ำนะคะใครทำอะไรที่ไหน ที่ไหนที่ในถ้ำนั่นเอง นะคะใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอ่ะเมื่อไรอ่ะธีรพัฒน์ไปได้ดอกจันก่อนอ่ะเมื่อไรเมื่อไรเมื่อไร อย่างไรอ่ะผลเป็นอย่างไรละกันอ่ะขอคำตอบสุดท้ายขอคนกดเก้ามาคนที่สาม ผลเป็นอย่างไรคะจากนิทานเรื่องนี้ผลเป็นอย่างไร กดเก้าคนที่สาม กดเก้ามาคนที่สามคนที่หนึ่งพรทิวาคนที่สองพระดอนคนที่สามสรวิทย์ครับสรวิทย์ครับ มันไม่สอนอยู่ คนที่สามลูกสรวิทย์
ครับ
ผลเป็นอย่างไรคะจากนิทานที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้ผลเป็นอย่างไร
กวางตายครับ กวางตาย
อ่าโอเคสรวิทย์ทำดอกจันก่อนกวางมันตายเพราะว่าอะไรอ่าขอคนกดสี่มาค่ะกดสี่คนที่ห้า กดสี่คนที่ห้า เพราะอะไรกวางมันถึงตาย กดสี่คนที่ห้า เนี่ยเราต้องรู้เนื้อหาก่อนเราถึงจะมาย่อความได้นะคะเป็นสำนวนของเราเอง กดสี่คนที่ห้าคนที่หนึ่งสันติชาติคนที่สองพราดอนคนที่สามมีมี่คนที่สี่เซลติกาคนที่ห้าอามูสมินค่ะคนที่ห้ามูสมินผลเป็นอย่างไรลูกมูสมินได้สองรอบแล้วเนี่ยมูสมิน
โดนนายพรานยิง
ใช่เหรอกวางมันตายเพราะอะไร มันจะอยู่ท้ายๆหน่อยลูกตรงเนี้ยมาปันกลางๆเรื่องเกือบท้ายๆแล้วอะกวางมันตายมันเพราะอะไร มันตายเพราะอะไรมันไม่ได้โดนนายพรานยิงนะโดนอะไร อ่าหมดเวลาขอคนต่อไปก่อนให้งั้นอ่ากวางมันตายเพราะอะไรขอคนกดเจ็ดมาค่ะกดเจ็ดเซเว่นอีเลฟเว่นคนที่สาม กดเจ็ดคนที่สาม กวางตัวนี้มันตายเพราะอะไรเพราะนายพรานหรือเพราะอย่างอื่น คนที่หนึ่งพรทิวาคนที่สองวีรพัฒน์คนที่สามอ่ะธีรพัฒน์อีกแล้วธีรพัฒน์โอ้โหธีรพัฒน์มารุ่นเร็วอันนี้
เสือครับ
กวางตายเพราะอะไรธีรพัฒน์อธิบายเพื่อนฟังดังๆ
เสือ เสือกัดคอครับ
อ่าโดนเสือกัดคอนั่นเองเมื่อกี้ที่อ่านให้ฟังไงปากงับคอฟัดสะบัดหัวเนี่ยนะคะมันโดนเสือเพราะว่ากวางมันหนีเข้าไปในถ้ำใช่ไหมแล้วก็เนี่ยเสือมันก็หลบหลบไว้ก่อนไม่ให้เสือไม่ให้กวางมันเห็นเพราะว่ากวางมันหนีนายพรานนะคะทีนี้ก็มันโดนเสืองับไปนะคะมันโดนเสืองับไปและตอนท้ายเนี่ยตอนท้ายเนี่ย ที่มันบอกว่าอ่ะคุณครูขอถามคำถามหนึ่งว่า กวางเนี่ย มันหนีนายพราน มันไปเจอเสือเนี่ย เพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่ายังไงคะอ่ะใครตอบได้กด กดหนึ่งมาเลยค่ะกดหนึ่งมาเลย ใครตอบได้กดหนึ่งมาเลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ายังไงเมื่อกี้ อันตรายอะไรเมื่อกี้อ่านในข้อความก็ได้นะ กดหนึ่งมาได้ไหมคะกดหนึ่งมาคนที่หนึ่งใช่ไหม คนที่หนึ่งคนที่หนึ่งอ่ะมูสมินอีกรอบหนึ่งมูสมินอีกรอบหนึ่งมูสมิน มินกดเร็วมากมิน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ายังไง อามีตอบไหมลูก ได้สิทธิ์หนูอีกรอบหนึ่งแล้วเร็วๆ
จากนิทานอีสปคำกลอนของฉลอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครูถามว่านิทานเรื่องนี้มันสอนว่าให้รู้ว่ายังไง มันหนีนายพรานมามาเจอเสืออีกอ่ะเพราะฉะนั้นมันสอนยังไงคะเรื่องนี้ มันมีอยู่ในเนื้อหาด้วยนะตอนท้ายๆลูก ตอบได้ไหมคุณเก่ง
หนีเสือ ป่าจระเข้
อ่าใช่ใช่คล้ายๆเป็นสำนวนหนีเสือปะจระเข้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเป็นยังไง
อยากตอบจัง อยากตอบ
ใครอยากตอบใครอยากตอบอ่ะคุณครูให้ให้อ่ามูสมิธแล้วนะ
รู้ สารวิทย์
เออหนีเสือปะจระเข้ก็ได้อยู่แต่ว่าคุณครูอยากจะแปลความหมายมาอีกอันหนึ่งที่มันอยู่ในในเนื้อหาครูอธิบายได้แต่ครูอยากให้นักเรียนอธิบายครูฟังก่อนใครสามารถตอบได้
พรทิวาค่ะ
สารวิทย์
พรทิวาค่ะ
อ่ะ สรวิทย์สรวิทย์อ่ะ
พรทิวาโอ้
สารวิทย์
อ่ะสรวิทย์สรวิทย์สรวิทย์กับพรทิวา
ไม่ได้อีกแล้ว
อ่ากดหนึ่งมาก่อนคนแรกอ่ะให้สองคนนี้กดหนึ่งมาใครกดก่อนได้ก่อนแล้วกันอ่ะ เพราะสองคนอยากตอบ พรทิวา อ่ะสรวิทย์เธอไม่ทันพรทิวาแล้วเอาสรวิทย์กดก่อนเนี่ยสรทิวาเอ๋ย
เอาหนูกดก่อนอ่ะครูหนูกดไปตั้งสองสามสี่รอบอ่ะครู
ใครอ่ะเดี๋ยว นี่สรวิทย์กดมาเป็นห้ารอบ
สรวิทย์ครูครูต้องเปลี่ยนตัวเลขครูเมื่อกี้สรวิทย์มันกดจากคำ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะโอเคโอเคขอโทษทูขอโทษเพราะว่าเมื่อกี้ครูกดหนึ่งไปแล้วใช่ป่ะอ่ะกดแปดมาอ่ะกดแปด
ก็ครู
กดแปดมา อย่าเถียงกันจะทะเลาะกันนะสวยอ่ะโอเคพอที่ว่าสรวิทย์เป็นพอที่วาแล้วเธออ่ะพอที่วาตอบมาให้ถูกต้องเมื่อกี้อ่ามูสมิธตอบว่า
ผมพูดก่อน
จระเข้ แบ่งออกความหมาย
อันตรายย่อมมีทั่ว ทั่วทุกแห่งไป
อ่า โอเคนะคะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอันตรายย่อมมีอยู่ทุกที่เห็นยังคะเขาหนีจากนายพราน เหลืออีกเพราะฉะนั้นอันตรายย่อมอยู่ ทั่วทิศเลยนะคะไว้ใจใครไม่ได้เลยนั่นเอง นะคะโอเคพรที่วาทำดอกจันก่อน นะคะทีนี้มาดูการย่อความนักเรียนดู อ่า นักเรียนดูตัวสีแดงๆที่คุณครูย่อให้นักเรียนดูเห็นยังคะจากเรื่องเห็นยังคะมันสั้นลงไหมมีแค่สามบรรทัดเองจากย่อความออกมาแล้วเนี่ยจากนิทานเรื่องของกวางกับนายพรานเนี่ยนะคะความว่ามีกวางตัวหนึ่งเล็มหญ้าอยู่มันเห็นนายพรานเห็นยังคะมีคำว่ามันก็คือเป็นคำสรรพนามของเราเองอะนะคะมีกวางตัวหนึ่งเล็มหญ้าอยู่มันเห็นนายพรานเดินถือไม้มาเลยตกใจวิ่งเข้าไปในป่านะคะนายพรานสะกดรอยตามไปกวางมันก็เลยเข้าไปหลบในถ้ำเสือ เลยถูกเสือกัดงับคอจนตาย จบไหมคะ จบเห็นยังคะข้อความย่อแบบสั้นๆแต่ว่าได้ใจความถูกต้องใครที่นี่ก็คือกวางนั่นเองใครทำอะไรก็คือเล็มหญ้าอยู่ที่ไหนนะคะที่ชายป่าชายทุ่งนั่นเอง แล้วก็เมื่อไรนะคะอย่างไรก็คือมีนายพรานเนี่ยกำลังถือไม้มาเงี้ยผลเป็นอย่างไรในเรื่องที่เราอ่านเมื่อกี้ก็คือ สืออ่ากวางถูกเสือกัดคองับคอตาย แค่นั้นเอง นะคะโอเคแค่นี้เองกันหลักการย่อความไม่มีอะไรมากมาย ทีนี้เดี๋ยวการบ้านของเรานะคะจะอยู่ในหนังสือภาษาไทยหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะให้นักเรียนอ่านนิทานหนึ่งเรื่องมันจะยาวหน่อยแล้วก็ให้นักเรียนย่อความให้มันสั้นลงนะคะนิทานเรื่องของความดีมีค่านะคะลองเปิดดู ลองเปิดหนังสือดูนะคะ แป๊บหนึ่งลูกมันมีหมดแล้วมันมีสอนจะห้ามมายุ่งเดี๋ยวค่อยมาคุย
หน้าที่เท่าไหร่นะคะครู
หน้าที่ร้อยสี่สิบเจ็ดลูกนะคะการบ้านของเราย่อความจากนิทานเรื่องความดีมีค่า
ให้ทำอะไรครับ
ให้ย่อความไหมลูกย่อความย่อความให้มันสั้นลงเป็นคำพูดของเราเองนะคะหลักการย่อความครูบอกแล้วเมื่อกี้ว่ามีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรผลเป็นอย่างไรนักเรียนต้องอ่านเรื่องให้จบก่อนนะเมื่อกี้หลักการย่อความบอกแล้วอ่านเรื่องให้จบก่อนแล้วก็ถึงจะมาเขียนย่อความได้ตามหลักคือใครนักเรียนก็จับใจความก่อนว่าใครก็ อธิบายมาเหมือนเรื่องของกวางเมื่อกี้ที่ครูเขียนให้ดูอ่ะเห็นยังคะมันสั้นมีแค่สามบรรทัดเองแต่ว่าเรื่องราวมันจบโดยสมบูรณ์ถูกต้องนะคะ อ่าทีนี้ก่อนไปทำการบ้านเดี๋ยวขอไปเลือกแผ่นป้ายก่อนสำหรับคนที่มีดอกจันเมื่อกี้นะคะ ขอเลือกแผ่นป้ายก่อนนะ เบลรถครับเบลรถครับเบลรถครับ ระหว่างรอนักเรียนก็ทำการบ้านไปฟังๆก่อนก็ได้เนาะ
กินเยอะเกิน อะไรกินเยอะเกิน
สอนอยู่นี่มึงก็ ทำไมอะลูก อย่าเป็นอย่างนั้นสิลูก มาวิ่งสอนพี่นักเรียนอยู่นะคะพี่นักเรียนก็ได้ยินเสียง น้องๆนะเนี่ยน้องๆเสียงดังเนี่ยน้องๆเสียงดังไหมลูก เออน้องๆไม่น่ารักเลยเนาะ อ่ะโอเคนะลูกนะเดี๋ยวมาเลือกแผ่นป้ายก่อนแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำการบ้านแล้วเพราะเดี๋ยวคุณครูมีประชุมต่อในที่โรงเรียนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราสักครู่เราสักครู่กำลังโหลด มาแล้วเน็ตที่โรงเรียนมันช้าหน่อย อ่ะขอคนแรกก่อนสันติชาติเมื่อกี้หนูมีสิทธิ์เลือกแผ่นป้ายคนแรกลูกสันติชาติ อ่ะสันเลือกลูกสัน สันติชาติได้ยินเสียงครูไหมเนี่ย
ได้ยินครับ
อ่าเลือกแผ่นป้ายลูก
หมายเลขสิบแปดครับ
สิบแปดนะลูกนะรับคะแนนไปก่อนวันนี้ อ่าแปดร้อยล้านเลยอ่ะโอ้โห แปดร้อยล้าน ต่อด้วยธีรพัฒน์ลูกคูณสองธีรพัฒน์สองรอบเมื่อกี้ต่อไปได้ต่อไปสองรอบธีรพัฒน์
สิบสี่ครับ
สี่นะลูกนะห้าพันล้านหรือเปล่าดูซิ ห้าสิบล้านลูกห้าสิบล้าน ต่อด้วยเด็กชายมุสมินครับผมคูณสองเหมือนกันมุสมิน วันนี้วันที่สามแล้วที่เราเก็บคะแนนกันนะ
เอาเลข สองครับ
หมายเลขสองนะครับ รับไปยี่สิบล้านค่ะมูสมิน แล้วก็พรทิวาลูกพรทิวา
เอาหมายเลขห้าค่ะ
หมายเลขห้านะลูก
เพราะว่าวันนี้เป็นเลขวันนี้เป็นวันที่ห้า
อ่ะ โอเคค่ะรับไปสี่ล้าน
อ๋อฮะ
อ่ะสรวิทย์ครับผมสรวิทย์
สิบเก้าครับ
สิบเก้านะลูกนะสิบเก้า ห้าร้อยล้านค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายคือพาราดอนพาราดอนเอาห้าพันล้านเลยพาราดอน
เลขเจ็ดค่ะ
ไอจิตนะลูกนะ ห้าพันล้านโอเคออกที่พาราดอนค่ะพันล้านโอ้โหดวงดีมากเลยพาราดอน รับไปเลยห้าพันล้านโอ้โหสะสมแต้มไปแล้วนะคะห้าพันล้านรอลุ้นว่าจะได้หนึ่งร้อยเปล่าเทอมนี้นะคะห้าพันล้าน
ขอบคุณค่ะ
โอเคดวงดีมากเลยป้ายมีตั้งหลายแผ่นป้ายแต่พาราดอนจับได้ห้าพันล้านเลย นะคะสุดยอดเยี่ยมยอด เลือกเก่งมากพาราดอน โอเคนะคะเดี๋ยวคุณครูจะปิดไลฟ์นะคะปิดการสอนแบบซูมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูต้องไป มีภารกิจต่อที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนไปทำการบ้านหน้าที่ร้อยสี่สิบเจ็ดนะลูกนะแล้วก็ถ่ายส่งอัลบั้มสี่ทับสองนี่คุณครูส่งอัลบั้มไปให้นะลูก โอเคนะคะ อ่าวันนี้ขอตัวแทนหนึ่งคนบอกชั้นเรียนก่อนจะบอกชั้นเรียนตอนนี้มันอัดเสียงวิดีโออยู่เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเปิดกล้องทุกคนนะคะใครไม่เปิดกล้องไม่เห็นหน้าตัวเองไม่เช็คชื่อให้แล้วนะเดี๋ยวชื่อออกนะ อย่าลืมนะคะการเขียนย่อความคือย่อให้มันสั้นลงแล้วก็ได้ใจความที่ถูกต้องตามหลักนะคะ อย่างไรนะคะผลเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวคุณครูต้องอ่านด้วยนะตอนส่งมาเนี่ยใครเขียนได้ถูกต้องจับใจความได้ชัดเจนว่าไปเลยสิบคะแนนเต็ม วันเมื่อวานอพรทิวาบอกฉันเรียนแล้วใช่ไหมเมื่อวาน อ่าวันนี้ขอเป็นสี่ทับหนึ่งหนึ่งคนค่ะใครก็ได้หนึ่งคนก่อน เดี๋ยวต่อไปในใจบอกทุกคนเลยฝึกพูดบ้าง อ่าวันนี้ใครจะเป็นตัวแทนพูดคนแรกสี่ทับหนึ่งค่ะ เวียนกันเวียนกันลูกเวียนกันใครเอ่ย
ไปที่นี่ค่ะ
อ่าเตชินีโอเคเก่งมากลูกดีมากอ่าบอกนักเรียนเลยลูก
นักเรียนเตรียมตัว ทำความเคารพ
โอเค เจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ นักเรียน